กล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทราได้ค้นพบหลุมดำที่มีอัตราการเติบโตที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์การศึกษาอวกาศ ซึ่งการค้นพบนี้อาจช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมหลุมดำบางดวงถึงสามารถมีขนาดใหญ่โตได้อย่างรวดเร็วหลังจากเหตุการณ์ Big Bang เพียงไม่กี่ร้อยล้านปีเท่านั้น หลุมดำที่ถูกค้นพบนี้มีมวลประมาณ หนึ่งพัน ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์และอยู่ห่างจากโลกประมาณ สิบสองจุดแปด พันล้านปีแสง ซึ่งหมายความว่ามันเกิดขึ้นเพียง เก้าร้อยยี่สิบ ล้านปี หลังจากที่จักรวาลเริ่มต้นขึ้นนอกจากนี้ยังพบว่าหลุมดำนี้มีการปล่อยรังสี X มากกว่าหลุมดำอื่นๆที่นักดาราศาสตร์เคยพบในช่วงพันล้านปีแรกของจักรวาล หลุมดำนี้ตั้งอยู่ในกลุ่มวัตถุดาราศาสตร์ที่เรียกว่า Quasar Quasar โดยมีชื่อว่า เอ ซี เจ ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ ถึง สามสิบห้า แม้ว่ามันจะถูกค้นพบตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แต่การศึกษาโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทราได้เปิดเผยว่าหลุมดำนี้มีพฤติกรรมที่แตกต่างจากหลุมดำทั่วไปและดูเหมือนจะเติบโตในอัตราที่สูงกว่าขีดจำกัดปกติของวัตถุเหล่านี้ Quasar เป็นวัตถุดาราศาสตร์ที่มีความสว่างมากกว่าดาวทั้งหมดในกาแล็กซี โดยในใจกลางของ Quasar จะมีหลุมดำมวลยิ่งยวดที่มีการดูดก๊าซและฝุ่นจำนวนมากเข้าไปซึ่งจะก่อตัวเป็นแผ่นจานพอกพูนมวล Accretion Disk วัตถุเหล่านี้จะถูกบีบอัดจากแรงโน้มถ่วงจนมีอุณหภูมิสูงมากและปล่อยพลังงานออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในทุกช่วงความยาวคลื่นตั้งแต่คลื่นวิทยุอินฟราเรดแสงที่ตามองเห็นรังสีอัลตราไวโอเลตและรังสี X จุดเด่นของ Quasar คือมันมีความสว่างมากจนสามารถส่องแสงไปทั่วกาแล็กซีที่มันอยู่แม้จะอยู่ห่างออกไปหลายพันละ ล้านปีแสงทำให้ Quasar เปรียบเสมือนไฟฉายที่ส่องสว่างจากอดีตช่วยให้เราศึกษาดาราศาสตร์ได้ง่ายขึ้น โดยทั่วไปแล้วเมื่อวัตถุเข้าใกล้หลุมดำมันจะเร่งความเร็วสูงมากจนกลายเป็นจานพอกพูนมวลซึ่งวัตถุเหล่านี้จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นและปล่อยพลังงานออกมาในรูปของแสง แสงที่ปล่อยออกมานี้มีโมเมนตัมที่ช่วยผลักดันสสารที่กำลังถูกเร่งไม่ให้ตกลงไปในหลุมดำเร็วกว่าค่าหนึ่งซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าขีดจำกัดของเอ็ดดิงตัน Eddington Limit หากหลุมดำใดมีพลังงานเกินขีดจำกัดนี้มันจะไม่สามารถดูดซับสสารเพิ่มเติมได้เนื่องจากแรงจากรังสีที่ผลักออก สำหรับหลุมดำใน Quasar เจ ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ ถึง สามสิบห้า นี้นักดาราศาสตร์พบว่ามันกำลังเติบโตด้วยอัตราที่สูงเกินกว่าขีดจำกัดของเอ็ดดิงตันถึง สองจุดสี่ เท่า โดยคาดว่าหลุมดำนี้น่าจะเกิดขึ้นอย่างเรียบง่ายและมีมวลเริ่มต้นน้อยกว่า หนึ่งร้อย เท่าของมวลดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าทำไมในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่งพัน ล้านปีจักรวาลถึงสามารถสร้างหลุมดำที่มีมวลมหาศาลได้อย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่จักรวาลเพิ่งเริ่มต้น การศึกษาโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรายอังพบว่าหลุมดำนี้มีสายธารกระแสของอนุภาคพลังงานสูงที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้เคียงกับแสง ซึ่งการเกิดสายธารอนุภาคพลังงานสูงเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากในวัตถุอวกาศอย่าง Quasar อาจหมายความว่าอัตราการเติบโตที่รวดเร็วของหลุมดำมีส่วนทำให้เกิดกระแสอนุภาคเหล่านี้ด้วย เรียบเรียงโดยจิรศิลป์อัศวกุล พิสูจน์อักษรสุภกิจพัฒนพิทูล อัปเดตข้อมูลแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีรู้ทันโลกไอทีและโซเชียลเน็ตเวิร์กในรูปแบบ audio จาก เอ ไอ เสียงผู้ประกาศของไทย พี บี เอส ได้ที่ไทย พี บี เอส เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทป ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิว สแลช เพลย์ลิสต์ สแลช ไซเอนเท ที่มาข้อมูล NASA เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท NASA ดอท จี โอ วี สแลช มิชชั่น สแลช chandra สแลช nasa ขีด chandra ขีด finds ขีด black ขีด hole ขีด with ขีด tremendous ขีด growth slash รอบรู้ดูกระแสก้าวทันโลก ไปกับไทย พี บี เอส ไอ เทค